สำหรับคนเกิดวันพุธในเดือนมิถุนา 2565 นะครับ ในเรื่องของการงานการเงินนะฮะ เบื้องต้นเนี่ย เหมือนชีวิตเนี่ย มันเป็นเหมือนไบโพล่าเลยคือเขาเรียกว่า ในเบื้องต้นเนี่ยก็มีความสุขดีนะฮะ ไปเลี้ยงฉลองไปทำอะไรกับเพื่อนมีความสุขอะไรดีนะการเรื่องของการเงินการงาน นะครับแต่อีกนัยยะหนึ่งที่อยู่ในใจลึกๆนะครับต่อให้คุณมันมีความสุขอะไรเนี่ย แต่มันก็มีเรื่องทุกข์ใจที่อยู่ในใจลึกๆหรือมีเรื่องอะไรต่างๆที่อยู่ข้างหลังเราอะครับ ที่ต่อให้การงานการเงินจะดีเพียงไหนแต่ก็คือว่า ไม่อยากทำที่เนี่ยแหละคืออยากเปลี่ยนงานอยากมีความคิดที่จะเปลี่ยนงาน เหมือนว่า เขาเรียกว่าเหมือนอยู่ในจุดที่อิ่มตัวนะครับอาจจะมีการวางแผน ที่จะเปลี่ยนงานใหม่หางานใหม่หรือว่าอยากจะเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ผม แนะนำว่า คุณสามารถทำได้แหละฮะ คุณแต่คือเขาเรียกว่าไงไพ่เตือนว่าอะไรรู้ป่ะ การที่คุณแบบ อาจจะทุกอย่างอาจจะดูดีอาจจะวางแผนอะไรมาทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว มีเงินก้อนมีเงินเก็บทุกอย่างพร้อมหมดแล้วแต่สิ่งที่คุณขาดอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ เห็นใบสุดท้ายไหม คือทหารชี้ทางคุณอาจจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่เขาเก่งในทางนั้นน่ะปรึกษาก่อน การพลาดนะไม่งั้นคุณอาจจะพลาดได้นะครับในการที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะครับที่คุณอยากจะออกจากงานเก่ามาทำอะไรใหม่ๆนะฮะซึ่งงานเดิมมันก็ดีอยู่แล้วใช้คำว่าอย่างนั้นนะฮะ มา ให้ระวังพลาดนะเตือนแค่อย่างเดียวครับคือให้ไปปรึกษาหารือกับคนที่มีความรู้นะฮะต่อมาในเรื่องของความรักนะค่อนข้างดุเดือดนะสำหรับคนเกิดวันพุธนะฮะ นะช่วงนี้ยังแบบ มันอาจจะดูเหมือนทุกอย่างนิ่งๆเรื่อยๆคุณอาจจะ สำหรับอันนี้คือสำหรับคนที่มีคู่นะแต่ถ้าสำหรับคนโสดเนี่ยยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเจอใหม่หรือว่ายังไม่แนะนำให้มีนะถ้าคนโสดให้นิ่งๆเฉยๆไว้เลยฮะเดือนมิถุนายนนี้ มีเกณฑ์เจอรักซ้อนครับ นะแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ฟังให้ดี นะฮะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเรื่อยๆคุณดูเหมือนเรื่อยๆเหมือนจะพัฒนาความสัมพันธ์ดีแต่จะมีเรื่องลังเลให้ตัดสินใจจะมีเรื่องรักซ้อนจะมีเรื่องของการเดินทางจะมีเรื่องของการรักที่ไม่ถูกใจมีเรื่องของการผิดหวังนะครับ ไพ่สุดท้ายก็ยังเตือนในเรื่องของรักสามเศร้านะให้ระวังในเรื่องนี้ให้ดีนะครับ ยังไงก็เช็คติดตามตรวจตราให้ดีนะครับระวังจะเสียใจในเดือนนี้นะครับสำหรับคนเกิดวันพุธครับผม